การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วครับสำหรับคู่ที่3ออกข้างไปทีนี้
สวยสวยเก็บเลนเก็บเลนเก็บเลนสู้
บอลเป็นของอนุบาลรอพออนุบาลรอพอ
วิทย์ได้
ได้บอล
วิทย์ได้เห็นปิงไป
อนุบาลรอพอหิน บอลออกข้างไป อนุบาลรอพอได้บอลเล่นบอลเร็วบอลอยู่ที่เบอร์2ยังติด
สนุกไหมพี่
คอนเทนต์ FC คอนเทนต์ที่เบอร์8ป้ายบอลเร็วโอ้โหทีมนี้ไม่ธรรมดาบอลไปทางกลับขวาคอนเทนต์ไม่ทัน
เอาเสียงหน่อย
โดนสกัดออกข้างไปคอนเทนต์ FC ได้บอล
เอาดิเอาดิ ยัดไปเลยเอายัดไปเลยเอาเลยเอา
คอนเทนต์ FC ได้บอลอยู่ที่เบอร์16โยกขึ้นไปโอ้ยหลุดเดียวโอ้โหไม่ทัน
โอ้ยใจเย็นเสียบอลงี้
บอลอยู่ที่เบอร์8ครับคอนเทนต์ FC คอนเทนต์ FC โยกไปทางขวาเบอร์15แทงไปโอ้ยบอลคุณนี่ไม่ธรรมดายิงไกลเลยโอ้ย นิดเดียวครับอิงครับได้บอลโยกขึ้นไป
จิ้มหลาย
คอนเทนต์ FC ได้บอลดึงบอลโดยเบอร์8เบอร์15ได้บอลเบอร์15ยกไปให้เบอร์8เบอร์8คอนเทนต์ FC ติดสกัดออกไปคอนเทนต์ FC ได้เล่น คู่นี้สูสีกันจริงๆครับ เตะขึ้นไปบอลอยู่ที่เบอร์11คอนเทนต์ FC ขึงบอลอยู่ที่มุม กับเบอร์4กับเบอร์11ขึง
เตะออกเตะเลย
ปิงยกกระโดดขึ้นมาเข้าเบอร์16คอนเทนต์ยิงออกหลังไปอีกแล้วโอ้น่าเสียดาย
เอามาทำไม
ตะวันเอาลูกบอลนั้นไปเก็บ อย่ามาเก็บไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันจะหาย บอลออกข้างไป
บอกให้ไรมันหนี
คู่นี้ยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะครับ
บังดิตัวนี้สวยเอาดิวิทแท็กวิทแท็ก้
โอ ยบอลออกข้างไป ได้เตะกับเขาแล้วครับตอนนี้ฟุตบอลบอลเบอร์8คอนเทนต์ FC ส่งบอลเข้ากลางสนาม
สวย
เบอร์16โอ้ยโดนสกัดออกมาเบอร์15คอนเทนต์ได้บอลยกขึ้นไป ยกโอ้ยบอลออกข้างไป
ไปพูนี่ไปพูนี่ วิทลง
คอนเทนต์เอฟ
เฮ้ยเฮ้ย
อนุบาลรอพอของบอลด้วยเบอร์8
หาช่องหาช่อง
อนุบาลรอพอแทงบอลไปทางซ้าย
เลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปเลย
หินว่าไงหินว่าไง หินว่าไงขึงบอลรอเพื่อนมองหาเพื่อนแทงบอลมาทางขวาทันไหม โอ้โหไม่ทัน
วิทมาเปลี่ยน
บอลเบอร์8ว่าไงเบอร์8เบียดแล้วยิงโอ้โหติดประตูเต็มๆประตูมาบอลมองได้
เกม
อนุบาลรอพอโอ้ยส่งบอลไป บอลย้อนหลังเพื่อนครับ คอนเทนต์ FC ได้บอล คอนเทนต์ FC เตะขึ้นไป
เฮ้ย
บอลติดอนุบาลรพ
บอลได้บอลได้
อนุบาลรพได้บอลยกขึ้นมาที่เบอร์7อุ้ยไม่ผ่าน เอาได้ต่อยิง ยังติดอยู่ยังติด คอนเทนต์เตะโอ้ ออกหลังไปสี่ออกบอลเร็วบอลอยู่ที่เบอร์8 8ลง บอลออกข้างไป โยน บอลอยู่ที่อนุบาลรพอนุบาลรพลากไปทางซ้าย
เกมได้เกมได้
แทงอู้ผ่านไหมไม่ผ่านติดคอนเทนต์ FC คอนเทนต์ FC ยิง
สวย
อนุบาลรพไปโยนยาวขึ้นมาด้านหน้าคอนเทนต์ปล่อยออกครับ เป็นลูกตั้งเตะด้านข้าง
เขา
ส่งบอลขึ้นหลังคอนเทนต์ FC ได้บอลเบอร์16เบอร์16ได้บอลยก1 2 1 2เข้าโอ้โหผิวเหลือเกินโดนบอลสกัดออกไป คอนเทนต์ FC ได้บอล ส่งไปที่เบอร์11โอ้ยิงออกหลังไป FC ลุกเร็วเบอร์8โยกโยกแล้วก็ยิงโอ้โห go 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 มีประตูเกิดขึ้นแล้วครับเป็นคอนเทนต์ FC ขึ้นนำอนุบาลรพ1-0
มึงเล่นมาใจเย็นเลยจะไปชนะได้ไง
เกมเดินต่อครับอนุบาลรพกดติดอยู่บอลอยู่ที่ยังครับ เอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหมคุกคิกอยู่ที่หน้าประตูแล้วยิงประตู โอ้โหหล้มตัวเซฟไว้ได้ ประตูออกบอลเร็วบอลอยู่ที่ ทางกราบขวา เบอร์8ได้บอลเบอร์8คอนเทนต์ได้บอลแทงบอลมาทางซ้ายติดเบอร์8ด้วยกัน เอาครับแย่งกันบอลคุกคิกที่กลางสนาม
ไปเลยเลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปเลย
ดึงบอลมาทางขวาบอลถูกขี้หมอข้างไปเดินต่อครับ คอนเทนต์ FC แทงมาไปที่เบอร์8ติดขากันคอนเทนต์ FC ยกมาเบอร์7เตะไป บอลเราข้างไป บอลเป็นของคอนเทนต์ FC คอนเทนต์ FC ได้บอลแทงบอลไปทาง บอลมาทางขวาครับเบอร์8ได้บอลเบอร์8ยกไม่ผ่าน คอนเทนต์ FC แทงบอลไปทางกราบซ้ายยก ติดบล็อก บอลยังไม่ออกกุกกิกอยู่ด้านหลัง เอาโอ้ยบอลไหล คอนเทนต์ FC ได้บอลคอนเทนต์ FC ยิงอีกจุ๊บเข้าโอ้ยไม่เข้าครับนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ เล่นสั้น คอนเทนต์ FC กระชากขึ้นไปทางกาบซ้าย อยู่ไหมเอายังอยู่บอลชุลมุนครับโอ้โหระวังด้วยปิงระวังด้วย คอนเทนต์ FC ได้บอล คอนเทนต์ FC คืนบอลไปด้านหลัง แทงบอลไปทางกาบซ้าย คอนเทนต์ FC โยกหลบบอล ปิงเอาไม่อยู่คอนเทนต์ FC กระชากขึ้นไปโอ้โดนสกัดออกข้างไปคอนเทนต์ FC จะได้เล่นบอลอีกครั้ง ยกโอ้ไม่ผ่าน บอลออกข้างไป อนุบาลรอพอโยกบอลไปทางกาบขวาทันไหมทันแต่ว่าโดนแย่ง คอนเทนต์ FC เตะติดทัดออก FC แทงบอลให้เบอร์24เบอร์24โอ้ยโดนปั๊มบอลมาได้ อนุบาลรอพอบอลอยู่ที่เบอร์6อนุบาลรอพอแทงมาทะลุโอ้ไม่ทะลุครับติดบล็อกโยกกระโดดขึ้นไปมอง ทันไหมทันไหมเอายังทันครับประตูออกมาแปะบอลส่งไปที่เบอร์17แมนด้วยบอลถูกเกี่ยวข้างไป บอลออกข้างไป เตรียมความพร้อมได้เลย บอลออกหลังไป คอนเทนต์ FC ยกโอ้ยบอล คอนเทนต์ FC ได้บอล มองหาเพื่อนเล่นสั้นบอลเบอร์11ยิงไปเลยติดพัดออกเอาเตะอีกครั้ง 11ส่ง อนุบาลเราพอได้บอลของบอลอยู่ในแดนตัวเอง แทงมาเห็นทันไหมทันด้วยอินทันด้วย ดึงบอลอินดึงบอล ไม่ติด ไม่ผ่านครับอนุบาลเราพอได้บอลโยกขึ้นไป โอ้โหนิดเดียว เดน FC ส่งบอลเร็วมาที่กลับขวาเดน FC ดึงบอลอยู่ในแดนตัวเองค่อยๆกระชากขึ้นไปแดนกลางแล้วก็ โดนสกัดอ้าวบอลเข้าเบอร์11โอ้โหโดนสกัดออกข้างไป เดน FC เอ้าโอ้โห เกือบ ลอยเข้าประตูครับนิดเดียว บอลถูกขว้างออกไป
อัดได้อัดแบบนั้นเลย
วางขึ้นไปจับ เบอร์6หินว่าไงเห็นยิงไปประตูเซฟจับโอ้โห บอล ยังไม่เป็นประตูตีเสมอครับอนุบาลเราพอยังได้บอลอนุบาลเราพอโยนขึ้นมา เอาเตะมุมอีกครั้ง โยนเอาประตูโอ้โห บอล หลุยเข้าประตูไปอย่าง สวยงามครับประตูจับไว้ไม่อยู่บอลกระชอกเข้าประตูไปเป็น1-1เอาละครับ คู่นี้ยังมองไม่ออกนะครับว่าใครจะเก็บ3แต้มในกลุ่มนี้ไปได้ก่อนเป็นทีมแรก บอลเห็นยิงติดครับ ไปแล้วเบอร์16กระชากไปเล่นบอลขึ้นอากาศซ้าย ยกแล้วก็โอ้ยเบรกตะเลิด โยนบอลยาวขึ้นมาบอลประตูไม่ยอมให้ออกครับ คอนเทนต์ FC เปิดเกมเร็วแล้วตอนนี้จะต้องเอา3แต้มให้ได้เท่านั้น เป็นการติดว่าไงโยกโอ้โหยังติดบล็อก ยิงไกลไหมส่งไกลโอ้ยหลุดเดียวยังบอลอยู่ที่เบอร์6ในหินว่าไงในหินส่งไปที่เบอร์8เบอร์8โยกมาโยกอีกหนึ่ง ว่าไงอนุบาลรพอนุบาลรพครึ่งบอลอยู่ใน บริเวณของหน้าประตู ไงครับตอนนี้คอนเทนต์ลงมารับหมดแล้วคอนเทนต์ลงมารับหมดแล้วตอนนี้ อนุบาลรพชิงไปโอ้ยยิงโอ้ยติดบล็อกยังอยู่ครับยังอยู่ตอนนี้ครับ ส่งบอลขึ้นหลังไปบอลอยู่ที่เบอร์8เบอร์8อ้าวหลุดหลุดไหมหลุดไหมหลุดหลุดโอ้ย